คุณผู้ฟังชั่วโมงนี้ค่ะห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบสี่ นาทีใช่หรือเปล่าแค่เธอก็พอขี่ใจมูเตลูแล้วก็ สิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าคุณผู้ฟังเราอาจจะได้ยินตลอดทั้งวันมีข่าวมากมายเต็มไปหมดเลย หนึ่งในนั้นมีคำว่าย่องเงียบเข้ามาในหัวอ้อมแล้วก็ในหูอ้อมด้วยแล้วก็ผ่านตา ถามคุณผู้ฟังเล่นๆนะคะว่า คุณคิดว่าพอเราได้ยินคำว่าย่องเงียบ มันเป็นเรื่องอย่างถ้าเราคำว่าย่องเงียบอะสถานการณ์อะไรถึงจะใช้คำว่าย่องเงียบ เป็นอ้านนั่นว่าสถานการณ์อะไรที่มีคำว่าย่องเงียบเข้ามาเกี่ยว ย่องเงียบ เออใช่ป่ะคำเนี้ย ย่องมันคืออาการแบบค่อยๆไปใช่ป่ะและเงียบอีก คุณคิดว่าสถานการณ์แบบไหนเหมาะกับเรื่องย่องเงียบ ระหว่างนี้รอคุณผู้ฟังตอบมาอ้อมอัปเดตเรื่องนี้ก่อนนะคะ ธนาคารออมสินค่ะ ร่วมส่งเสริมการออมนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เปิดเผยอย่างเต็มที่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้คุณออมเงินแบบ happy เงินต้นอยู่ครบ ได้รับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มๆ ไม่เสียภาษี โดยมีรัฐบาลเป็นประกันกับสลากออมสิน สอง ปีแบบใบสลากแล้วก็แบบดิจิทัลค่ะ คุณสามารถฝากได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพราะเขาเปิดตั้งแต่ สิบสอง ตุลาแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งเขาเพิ่มเงินรางวัลเป็น สิบ ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวด้วยนะคะ และรวมไปถึงเพิ่มดอกเบี้ยสูงขึ้นนะคะ รับฝากอย่างที่บอกตั้งแต่ สิบสอง ตุลายาวๆไปเลย ฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าเข้าไปที่แอป MyMo ก็ได้ถ้าคุณมีอยู่แล้วนะคะ นะเมื่อสักครู่อ้อมถามว่าย่องเงียบใช่ไหมคุณผู้ฟังก็ลองดูแล้วกันว่า เอ๊ะถ้าเป็นเราอ่ะเราจะย่องเงียบตอนไหน คุณผู้ฟังบางคนอาจจะบอกว่าไม่ฉันไม่ย่องเงียบ ฉันไม่มีอะไรเรื่องต้องปิดบัง ฉันโอเค ฉันไม่มีอะไรเงียบได้นะคะ ก็คือพอดีอ่านข่าวแล้วเจออันนี้คุณผู้ฟัง ถ้าเป็นคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังจะย่องไหมอ๋อเนี่ยมันมีข่าวนี้ด้วยใบเตยย่องเงียบเนี่ยเขาใช้คำเนี้ยใบเตยย่องเงียบหอบเอกสารชี้แจง ดี เอส ไอ คดี Forex ดี ยันบริสุทธิ์ใจไร้เงาดีเจแมนในอันนี้ในข่าวของช่องสามนะคะ ย่องเงียบใช้กรณีหนึ่ง ส่วนอีกกรณีหนึ่ง ชายจีนถูกหวยพันล้าน อันนี้ย่องหรือเปล่าไม่รู้ไม่ย่องไปแบบผ่าเผยเลย แต่ ผ่าเผยชนิดที่ใส่ชุดมัสคอตกับคุณผู้ฟังลองชุดนึกชุดมัสคอตออกใช่ไหมก็คือไอ้พวกสวมตุ๊กตุนตุ๊กตา สวมบนร่างกายเราเหมือนที่เราเห็นเวลาไปงานนู่นนี่ใช่ไหม เขาถูกหวยพันล้านใส่มัสคอตไปรับเงิน เพราะว่ากลัวลูกเมียรู้และไม่ยอมทำงานอ้อมชอบข่าวนี้จังเลยอ่ะอ้อมว่าคนไทยจำนวนหนึ่งอ้อมไม่รู้คุณผู้ฟังถ้าเป็นเราอ่ะ อ่านว่าแล้วคุณผู้ฟังคนอื่นนะคะ ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง คุณอยากมีชื่อปรากฏในสื่อไหม คุณอยากถูกและให้คนแบบร่วมยินดีไปกับเรา มีชื่อเราถูกเนี่ยอยากไหมถูกสิบใบได้เท่านี้ล้าน ถูกสามใบได้เท่านี้ล้าน คุณอยากมีชื่อไหมหรือ อยากรวยเงียบเงียบเออไอ้ย่องเงียบแบบเนี้ยเอาว่าน่าย่องสำหรับอ้อมนะ ถ้าถูก อ้อมไม่อยากมีชื่อ อ้อมอยากรวยเงียบเงียบ เพราะว่าก่อนถูกไม่มีญาติ ช่วงถูกกลัวญาติเยอะ
ใต้